นักเรียนต่อไปเป็นข้อที่4นะคะ ข้อที่4อันนี้ไม่เกี่ยวกับกราฟแล้ว ข้อที่4ก่อนอื่นมาดู กรณีที่โจทย์เขาบอกเป็นเงื่อนไข quadrant ต่างๆมาให้ นักเรียนรู้ว่าอันนี้คือ quadrant ที่1 quadrant ที่2 quadrant ที่3 quadrant ที่4แต่มันมีสัญลักษณ์ที่เป็นทางการคือ quadrant ที่1ก็คือเซตา นะคะ เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือพาย ตรงนี้คือ0หรือ2พาย ตรงนี้คือ พายส่วน2ตรงนี้คือ3พายส่วน2 quadrant ที่1เวลาที่เขาจะบอกว่ามันเป็น quadrant ที่1เขาใช้คำนี้ว่าเซตาของเรา มันมากกว่าหรืออาจจะเท่ากับก็ได้ มากกว่าหรือเท่ากับอะไรก็คือตรงนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่มากกว่า0แต่ว่าต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับใครคะ พายส่วน2เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเห็นเงื่อนไขตรงนี้คือเซตามากกว่าหรือเท่ากับ0แต่น้อยกว่าพายส่วน2เห็นไหมมันอยู่ในช่วงนี้คือ quadrant ที่1แล้วถ้าเป็น quadrant ที่2ก็คือ เซตาของเราอยู่ตรงกลาง เซตาของเราจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับตรงนี้ มางี้นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับพายส่วน2แต่ว่ายังต้องน้อยกว่าใครคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับพาย จะมีเท่ากับหรือไม่มีก็ได้ถ้าไม่เท่ากับเขาก็ไม่เอาตัวนั้นถ้าเท่ากับคือเอาด้วย นี่คือ quadrant ที่2อยู่ระหว่างพายถึงอยู่ระหว่างพายส่วน2ถึงพาย quadrant ที่3คือ เซตาของเราอยู่ระหว่างอะไรคะ มากกว่า หรือเท่ากับใครมากกว่าหรือเท่ากับพาย แต่ว่ามันน้อยกว่า3พายส่วน2นี่คือ quadrant ที่3ภาษาที่เขาจะสื่อว่ามันอยู่ quadrant ที่3เขาจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ quadrant ที่4คือเซตาของเรานั้น มากกว่าใครคะ มาตรงนี้ค่ะก็ต้องมากกว่า3พายส่วน2แต่ว่ามันยังน้อยกว่าใครรอบแรกน้อยกว่า2พายนี่คือการใช้สัญลักษณ์ในการบอกว่าอยู่ใน quadrant ไหน นะคะคุณจะค้างไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างการนำไปใช้ ลบนะคะ ทีนี้โจทย์ข้อที่4ก็คือเราจะใช้ quadrant นี้ค่ะ quadrant ที่3นะจำไว้นะ quadrant ที่3คือตัวนี้นะคะเซตามากกว่าหรือเท่ากับพายแต่น้อยกว่า3พายส่วน2แล้วแต่เขาว่าเขาสนใจ quadrant ไหนการสนใจ quadrant ไหนสนใจไปเพื่ออะไรสนใจไปเพื่อนำไปสู่เครื่องหมาย มันจะนำไปสู่การบอกเครื่องหมาย อ่ะ โจทย์บอกว่า ให้ ไซน์เซตาเนี่ย มันเป็น ลบรูท3ส่วน2โดย มันจะต้องมีช่วงบอกนะคะ โดย เซตาที่ว่านี้เนี่ย มันอยู่ใน quadrant ที่ 3 ไซน์ เซตามากกว่าหรือเท่ากับพายแต่น้อยกว่า3พายส่วน2นะคะ แล้วเขาให้หาว่า cos เซตา เอาไปบวกกับ sec เซตา ได้อะไร เพราะฉะนั้นเราก็มาดูนะคะ quadrant ที่3นักเรียนจำได้ใช่ไหม ทั้งไซน์และ cos ต่างก็เป็นลบ ทีนี้มันมีไซน์มาให้ แล้วถามว่านักเรียนจะรู้ cos ได้ยังไง เราก็ดูตารางเลยค่ะ ตารางนี้ นะคะ ดูตารางนี้ เห็นไซน์ที่มันเป็นลบรูท3ส่วน2ไหมคะ นั่นแหละนักเรียนดูที่ไซน์อะไรก็ได้ที่มันเป็นลบรูท3ส่วน2อ่ะครูจะเอามาให้ดูใกล้ๆนะคะ หมด